จะไม่ด่าโดนมันจะด่าด่าด้วยคำนี้ชวนชวนนี่ชวนมากินหมูถ้าไม่มาด่าเมงไม่อูอ่ะต้อใส่ต้าใส่มันจะมีลูกคนที่สองข้างล่างไม่ค่อยออกจากบ้านเลเดี๋ยวนะาแม่งลคายว่ลาสไม่เดี๋ยว ไม่ใช่แมวไม่ใช่แมวเหลือมันเหลือมันเหลือมันเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทำใจเอาหมูชิมไหมเดี๋ยวมันไม่มันเดี๋ยวมันเดี๋ยวเรือกเองเลือกเองอ่านะาคนจตุนแตงโพนะครับเดี๋ยวดูแฟนเก่ากับแฟนใหม่อันนี้อันนี้อันนี้แฟนใหม่แฟนใหม่อันเดียว ร้อนะเนไหยน้องคุณกินได้อ่าโดโดจะลุนแตงโมดู้าแฟนใหม่จะทักไ้แกไปตัดแต่งมาเฮ้ยสวยงามโปดพอดีตรงแสงไฟเหรอพอดีเนี่ยเออพอดีขาวขาว ไอแต่ว่าหน่อยก็หลังไอ้ตอนแรกไม่นานหลุดเลยห่ามอเตอร์หลุดไอ้หลังมันหายมาถาวรด้วยว่าใครอะฟังเสียงมันฟังเสียงรถจำเสียงได้ต้องสอใส่ไม่ค่อยมีใครอ้ำมันแล้ไม่เคยมีใครอ้ำเลยไม่เค,ยม,ค,มคยมีใครแกล้งมันมน,นะดูแล,ล้วชีวิตไอว่าม่พยานด้วยนะอันนี้พยานพยานนาราชาพยานนี่ยังไม่มีแฟนนะครับโซมีแต่หัวลูกนะเวรกรรม 拜。